เมคาคุซิเตะอัตเตอร์ Hibiya ฮะวิอยู่กันกับเกม Soccer Physic นะ ก็เป็นเกมแนว soccer ฟุตบอลนั่นเองนะก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูเขาบอกว่าเกมนี้แม่งเป็นเกม8 bit limited edition ระดับตำนานเลยทีเดียว มาเดี๋ยวจะมาลองเล่นนี้ว่ามันจะเกมขนาดไหนมา คือแบบเขาบอกว่าหลายคนบอกว่าเกมเนี้ยไม่ผ่านโคตรยากเลยไหนไหนไหนใครบอกว่ายากฮะฮะไหน เอา1-1ไม่ได้ฮะจุดนี้ฮะอิตาลีจะยอมแพ้หรือไม่ เอ้า โอ้ย ไม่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 เราจะแพ้บอทไม่ได้ขายหน้าขายหน้าไม่ได้ไม่ได้ ผมเริ่มอยากจะยอมแพ้ 3-1แค่3-1แค่3-1แค่3-2อ่ะ โอ้โห โอ้โหดูบอทดูบอทเรื่องอะไรจะยอมนี่เป็นไงล่ะโรนัลโดเตะได้เว้ย เอาถอดเสื้อเล่นสงสัยร้อนสงสัยร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเข้าโอ้โหนายโหดมาก4-3แล้ว4-3 4-3เหรอฮะฮะฮะ4-3 4-4เว้ย4-4เว้ย ตัดสินตัดสินชนะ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 ดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวจะบอลเอาเดี๋ยว ไม่ได้ฮะมันต้องมีรอบแก้ตัว ไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอกแพ้บอท ไม่ได้ นี่เป็นไงล่ะ แม็กซี่เตะเองด้วย เอ้ยเนมาเนมาเนมาช่วยได้เว้ย เอ้ยล็อบบี้เอามาเตะทำไมนี่เน่เข้าเว้ย ร้อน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 เลยต้องถอดเสื้อผ้าเอา โอ้โห 3-2เหรอ3-2เอ้าออกนอกสนาม เตะเตะเตะพุ่งชนนี่ถีบย้อนหน้า ยิ่งกว่าวัดมอแทเซาหลินเอ้ยย่าโอ้ มองเข้าโคตัวเอง ล็อบบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดรับ ท่าโหดกระโดดรับเอาขาติดเอาไปไม่ใช่ งงงเฮ้ยเฮ้ยชนะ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  นั่นแหละมานะ2 ใน 3ฮะ เอามาแล้วมาแล้วบอลมาบอลบอลเอ้ยท่าโหดดีตีลังกา อย่างเท่อย่างเข้ม ทำเป็นเข้ม ทำเป็นเข้ม เสี่ยวคนด้านหน้ามันเตะเข้าโกเลยมากเลยมองตรง ไป ดึบๆไปดึบๆไปได้1-0โอ้ยน้าหนาวถอดเสื้อทำไมวะ ไม่รู้อะ2-2-0 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ เอาหัวหายหัวหายไปไหน3-0โอ้ยใครบอกเกมนี้ยากไม่ยากเลย ไม่ยากเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลยไม่ยากกูจะคุมไม่ได้แล้วเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอาขวาโกอีก เอาไปไหนเดี๋ยวกลับมากลับมา เฮล ช่วยเฮลกระดึ๊บไปกระดึ๊บไปกระดึ๊บไปเอาเตะออก ไม่ได้คะแนนอีกนี่ แล้วเอาบอลชายหาดมาเล่น ใช้คิดได้แล้วเกม มา เอาเอ้ยออกนอกสนาม แล้วบอลก็เข้าโกเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ท่าโหด มองเตะ มองเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บอล ถีบบอลเข้าโกย อะไรยอมดันดันดัน มารอบท้าย นะรอบนี้คือจบมาใครบอกเกมนี้ยากไม่ยากเลยไม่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 โอ้ย โอ้ย เอ้ยบราซิลไปเตะสิลูก หลอกพ่อตัดลิปปิ้นเหรอไอ้เตะ ไอ้ เกมนี้มันช่างเล่นยากยากเล่นเย็น เล่นยากเล่นเย็น ถีบอ่ะเอาเตะออกค่ะพี่ หนาวโอ้โหโหดมากเลยนาย นายเสื้อกลางนายกระโดดโหดมาก นี่ตีลังกาเตะเว้ยเอา เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เข้ากูไม่ใช่เหรออะไรวะ เดี๋ยวหรือว่ามันโดนเส้นโกก็เข้าได้ อ๋อไม่ต้องทำอะไรก็เข้าได้เมื่อกี้ งงแป๊บนี่งอเป็นไงล่ะคอมโบถ้าอัคคีสลาตาในตำนานเป็นอัคคีสลาตูดเลยทีเดียว งงเอ้า เฮ้ยแพ้บอทเหรอไม่ ยอมไม่ยอม แพ้บอทขายหน้าแพ้บอทขายหน้าเฮ้ย 2-2 ฮะมาสุดท้าย มาสุดท้าย มาสุดท้ายมาสุดท้ายมาสุดท้าย กระโดดท่าโหดนี่ท่าโหด อย่า เอาไปเตะไปเข้าเยี่ยม 1-0เลย ไปทางฝั่งของ อิตาลี 2-0 นะฮะ ต่อไปฮะ จะต่อต้าน ขาเป็นอะไรไปก็ต้อง ทำไมมันต้องไปถึงกัน เฮ้ยเข้าโอ้โห กระโดดเหินฟ้า I believe I can fly เลยทีเดียวยาโอ้ 3-1ไม่ hurt ไม่ hurt ไม่ hurt เว้ยไม่ hurt เว้ยเอ้ยดัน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 มันดันมันดันดันไปดันสิลูกไปดันบอยมึงไปดันเดี๋ยวเข้ากูหาพี่ ไปดัน ดัน นั่นแหละ เอ้ยลูกท้ายลูกท้ายโอ้ไม่ 4-2 ไม่ยอมหรอกไม่ยอมเอ้าโอ้ออกนอกสนามกรรม โทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยจะโหดไปไหนกันหมูออกนอกสนามอย่า ตีลังกาไป นายเสื้อกล้างกับนายตุ้ยตุ้ยเอ้ยไม่ใช่นายเสื้อกล้างกับ ไอ้ก้างอีกคนหนึ่งเอ้ยมันก็ก้างเหมือนกันเนี่ยเอ้ยท่าโหดท่าโหดไม่โหดแหละ ไม่ได้เราแพ้บอทไม่ได้ขายที่หน้าไม่เยี่ยม ชนะ เอ้ยเดี๋ยวขอแถมขอลองเล่นเองมาก เฮ้ยขายนัวเนียกันมันเลย เอามาเลยสีแดงหรือสีน้ำเงินจะชนะเอ้า สมมติสีแดงเป็นบอทเนาะสีน้ำเงินของเรา1-1แล้วโอเค มามงวอลเลย์บอลชายหาดวอลเลย์บอลชายหาดมาเล่นกลางแจ้งเพื่อใคร เอ้ยมาเล่นกลางสนามเอ้าเอ้ยเอาโกหายโกหาย เอ้ยไม่ยอมไม่ยอม นี่เล่นเองนะเนี่ยโอ้โหโอ้ยโหดเกิน กำกระดึบเข้าคอเอ้ยกระดึบเข้าโก โกสองรอบแล้วสามรอบแล้วโอเคไป เตะมันนั่นแหละเจ้ามาบราซิล เดี๋ยวให้ โรดันโจ โรดันเหยินโอ้โหยังโหดเลยฮะยังโหดเลยฮะเมื่อกี้ เตะออกนอกสนาม เอ้ยตาย กรึบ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 โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ยมันใช้ได้ โอเคฮะก็ จบไว้แค่นี้พอแล้วกัน <laughs> นะใครอยากลองเล่นก็มาเล่นเองนะก็สนุกดี <laughs> นะก็มันดีถ้าใครแบบไม่แพ้บอทมากนะถ้าแพ้บอทมากก็จะเครียดนะแต่ผมนี่รู้สึกมันจะดวงดี ตดถึงดวงเช้าจะตกตอนทำดวงดีง่ายชม Link ด้วย โอเคก็แล้วก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะก็ เดี๋ยวใครอยากเล่นเดี๋ยวจะแปะ Link ให้ด้านล่างกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ see you tomorrow night นอนหลับฝันดีฮะบ๊ายบาย